วันนี้เรามาทำผัดสามหอมกินกันครับ รับรองว่าหอมไป 7 บ้าน 8 บ้านแน่นอน เดี๋ยวเริ่มเลยครับ อันดับแรกนะครับ เราจะนำกุ้งลงไปผัดก่อน ให้พอสุกเท่านั้นนะครับ นี่นะครับ พอได้ประมาณนี้เราก็ตักพักเอาไว้ครับผม เรียบร้อยครับผมนี่นะครับประมาณนี้หลังจากนั้นใส่กระเทียมสับลงไปผัดจนเหลืองหอมก่อนครับ พอกระเทียมเริ่มเหลืองแล้วนะครับ ก็ใส่สตอลงไปครับ กระเทียมโทน ชะอมครับ นี่คือสามหอมของเราในวันนี้ที่เป็นพระเอกเลยครับ ผัดสักครู่หนึ่งใส่วุ้นเส้นลงไปครับวุ้นเส้นเป็นวุ้นเส้นสดหรือว่าวุ้นเส้นแห้งแช่น้ำก็ได้ครับ เราจะปรุงรสชาติกันแล้วนะครับ โดยเริ่มจากน้ำปลาครับ ซอสปรุงรสฝาเขียว น้ำตาลทรายครับพริกไทยป่น ตบท้ายด้วยน้ำมันหอยครับ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันดีครับ เสร็จแล้วใส่กุ้งที่เราผัดไว้ในขั้นตอนแรกลงไปได้เลยครับ จากนั้นใส่ไข่ไก่ลงไป 2 ฟองครับ ตรงนี้เร่งไฟแรงครับ รอสักครู่รอจนไข่ไก่เริ่มเซ็ตตัวครับ ใครชอบไข่เป็นแผ่นรอนานหน่อย แต่ถ้าใครชอบไข่ให้ไปเคลือบชิ้นส่วนต่างๆ หรือส่วนต่างๆ ก็รีบผัดได้เลยครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ผัดสามหอม อย่าลืมลองทำกินกันดูนะครับ